ครับใช่ไหมฮะ
อันนี้น้ำตาลจะเริ่มขึ้นสาหร่ายแล้วนะคะ
ครับ ก็จริงๆอย่างนี้ครับจริงๆคือที่บริษัทก็ ผมผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมขอลงก่อนนะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้ คุยกันก่อนค่ะตรงนี้แม่
ก็จริงๆ จริงๆเอ่อที่บริษัทเราก็เราก็มีผลิตภัณฑ์สาหร่ายเป็นหลักใช่ไหมครับเราก็อยากจะให้ลูกค้ารู้ว่าแบบว่าสาหร่ายเนี่ยมีประโยชน์อย่างอื่นด้วยไม่ใช่แค่ความอร่อยอย่างเดียวมีทั้งโปรโปรตีนช่วยบำรุงผมอะไรเงี้ยครับวิตามินอะไรเงี้ยครับช่วยบำรุงสายตาอะไรครับแล้วก็แร่ธาตุอะไรเงี้ยครับก็พอดีก็เราก็เลยคิดว่าเออของเราเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องแบบว่า
อืม ค่ะ อ๋อ
beauty ด้วย
ค่ะ
แล้วคนที่อยู่ในวงการแล้วก็แบบเขาเรียกว่าเป็น เป็นแบบว่า เอ่อปรมาจารย์ด้าน beauty หรือเจ้าแม่ beauty ต้องก็ต้องก็ต้องพลอยครับต้องต้องยกให้ให้พลอยเขาก็เลยคิดว่าเนี่ยเอ่อน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วครับแล้วก็ทุกคนก็บททุกคนครับบริษัทก็บทตรงกันหมดเลย
ตรง ค่ะ
แล้วสิ่งสำคัญก็คือว่ามีคนแอบกระซิบผมว่าจริงๆแล้วอ่ะพลอยเขาก็ชอบทานเถ้าแก่น้อยอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับนี่เหตุผลสำคัญเลยครับผม
นี่แหละทานอยู่แล้วหุ่นดีผิวดีสุขภาพดีแบบพรีเซนเตอร์ของเรานะคะพี่พลอยมีเคล็ดลับอะไรคะในการดูแลผิวดูแลสุขภาพดูแลสายตาให้ดูดีตลอดเวลาแบบนี้
ครับ ครับ
อืมจริงๆมันมีหลากหลายมากๆนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องหอมไปนานแล้ว เพราะว่าพูดคำว่าอ้วนอ้วนอ่ะอ้วนอ่ะจะลดความอ้วนแล้วพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้อะไรเงี้ยคือพูดมาแต่ไม่ทำไงไม่ปฏิบัติไง่จริงๆแล้วอ่ะพลอยก็เลือกกินกินอะไรที่มีประโยชน์อาหารนี่คือพลอยทานนะคะพลอยไม่อดใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องของแบบเรื่อง
เออ ค่ะ อืม ใช ค่ะ อ๋อ
snack เนี่ยเราก็ต้องดูแลตัวเอง เพราะว่าคนไทยเนี่ยก็ชอบกินแบบของว่างขนมจุ๊บจิ๊บจ๊อกแจ๊กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ขนมที่มันไม่อ้วนจริงๆเนี่ยก็คือสาหร่าย
ขนมอืม
แล้วก็มีประโยชน์ด้วย
ค่ะ
พูดตรงๆนะ จะกินตอนก่อนนอนยังไม่อ้วนเลยค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยมีทุกรูปแบบจริงๆ
เออ ใช่
มีแบบอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะกินไปเท่าไหร่ก็ได้ คือมันไม่
ไม่มีไขมันไม่มีน้ำมัน
มันไม่มีไขมันแล้วคือมันทำให้สายตาดีสุขภาพดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เราเคยชอบตรงที่ว่าคือกินไปอะค่ะต่อให้คุณกินไปสองลังมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้อ้วนขึ้นมา
อ๋อ
ใช่ตรงกันข้ามกับทำให้แบบดูแลสุขภาพด้วยอ่ะผิวดีด้วยสายตาดีด้วย เพราะสาหร่ายนี่ก็มีประโยชน์หลังหลังจากที่ทุกคนรู้กันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ มีใยอาหารอีกต่างหากนะคะ